NFT กล่องสุ่มเพลงของ Snoop Dogg ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดัง ที่สนนราคากล่องอยู่ที่ 200,000 บาท แต่ว่าหลังจากเปิดกล่องแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้น NFT ฟรี ที่มีมูลค่าสูงถึงหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะ ภายในกล่อง Stash Box เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างเดี๋ยววันนี้เพนเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเพนในช่อง paintturb นะครับ ก่อนไปดูคลิปกันเพนรบกวนเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอ้สำหรับ Snoop's Stash Box นะครับเป็น NFT แรกๆเลยนะของ Gala Music นะ โดยศิลปิน Snoop Dogg นะครับที่เป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะ ตอนนี้กลับมาขายใน Gala Store เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับถ้าเกิดเราเข้ามาใน app.gala.game/store เนี่ย Snoop's Stash Box นะครับก็อยู่อันแรกเลย ตอนนี้นี่ก็กลับมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วการกลับมาขายครั้งนี้เนี่ยราคาก็สูงขึ้นนิดนึงนะ อยู่ที่ราคาประมาณ 6,000 ดอลลาร์นะครับผมก็คือตกอยู่ที่ 26,570 กาล่านะครับณเวลาที่เพนอัดนะ แต่ว่าราคาที่แพงขึ้นแค่นิดนึงเนี่ยแต่เขาเนี่ยได้บอกรายละเอียดเพิ่มเติมหลายอย่างเลยนะครับก็คือว่าในกล่องเนี่ยถ้าเกิดเปิดได้แล้วเนี่ยก็จะได้ NFT นะครับมากมายเลยนี่เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โห 7 อย่างอะจริงๆมีมากกว่า 7 อีกนะ เพราะว่า 1 หัวข้อเนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1 อันนะครับอย่างอันนี้เนี่ยได้ 3 อันเลยเดี๋ยวเพนมาไล่เรียงให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวเพนขอเกริ่นนำนิดนึงนะครับสำหรับ Snoop Stash Box เนี่ยเปิดขายครั้งแรกเนี่ยก็อยู่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับน่าจะประมาณวันที่ 10 นะก็ราคาก็ราวๆนี้แหละประมาณเกือบ 200,000 บาทนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้บอกเลยนะว่ารายละเอียดเนี่ยหลังจากซื้อไปแล้วเราจะได้ NFT อะไรบ้าง หลักๆเลยก็คือจะมีแค่อย่างเดียวนะครับณตอนนั้นที่เขาบอกนะก็คือได้เป็นเพลงนะครับนี่นะเป็นเพลงนะ1เพลงจาก 17 เพลงนะครับในอัลบั้มแต่ว่ากาล่าเนี่ยเขาก็สายชอบแบบซื้อก่อน utility บอกทีหลังใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยข่าวออกมาปุ๊บเห็นว่าทำให้กล่องเนี่ยดูน่าสนใจเลยทีเดียวนะคือแบบว่ากล่องเนี้ยตอนเนี้ยถ้าเกิดจะซื้อนะอยู่ที่ราคาประมาณ 200,000 บาทใช่ไหมแต่ว่าหลังจากเปิดกล่องแล้วเนี่ยอาจจะได้ไอเทม NFT เนี่ยที่มูลค่าเนี่ยหลักหลายล้านเลยนะครับอาจจะถึง 10 ล้านเลยนะหน่วยเป็นบาทนะครับเดี๋ยวเพนพาไล่เรียงไป ก็ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากซื้อ Stash Box นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ Gala Store นะครับแล้วก็จะมีใน OpenSea หรือว่าตัว LooksRare อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะราคาก็อันไหนถูกกว่าแพงกว่าก็ลองไปดูได้มาเรามาเข้าเนื้อหากันในวันนี้เลยดีกว่านะครับก็นะกาล่าเขาประกาศออกมาแล้วนะครับว่า Stash Box เนี่ยจะสามารถเปิดได้ในวันที่ 14 มีนาคมนะคือตอนนี้เราซื้อมาทุกๆกล่องเนี่ยหน้าตามันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับอย่างอันนี้นะเราไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นอะไร ก็มีคนซื้อขายกันโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรในนั้น แต่พอหลังจากเปิดได้หลังจากวันที่ 14 ปุ๊บเนี่ยไอเทมที่ได้เนี่ยมันก็จะมีมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ใครถือกล่องนี้ไว้ก็ถือไว้ให้แน่นๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าจะได้เป็นอะไรเนาะก็ณตอนนี้นะครับ Snoop Dogg เองเนี่ยเขาเป็นเจ้าของค่ายเพลง Death Row Records นะครับแล้วเขาก็ได้มาจับมือกับ Gala Music แล้วก็ปล่อยตัว Stash Box ตัวนี้ออกมานะครับโดยกล่องเพลงกล่องนี้เนี่ยจะบรรจุเพลงในอัลบั้มของ BODR นะครับหรือ Back on Death Row นะเป็น NFT Music นะครับที่ถือว่าเป็น NFT แรกๆเลยใน Gala Music และตัว Snoop Dogg เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ดังมากๆที่มาลุยในเว็บ 3 ในด้านของวงการดนตรีนะครับ ซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยจับตามอง NFT นี้เป็นอย่างดีเลยนะ อ่ะ นี่นะครับเขาก็บอกว่ารอบแรกเนี่ยของ Stash Box เนี่ยขายไปหมดเรียบร้อยแล้ว คือจริงๆทั้งหมดอ่ะมันมี 25,000 กล่อง Stash Box นะครับ แต่ว่ารอบแรกเนี่ยที่เขาขายเขาก็ปิดการขายไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า 25,000 ชิ้นเนี่ยมันยังไม่หมด แล้วล่าสุดนะครับเขาก็กลับมาขายแล้วนะ available today นะ วันนี้ก็เริ่มกลับมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่างที่เพนให้ดูนะครับ สามารถซื้อได้ที่นี่เลย app.gala.game/store นะครับ ถ้าหากเราซื้อกล่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดกล่องได้ในวันที่ 14 มีนาคมที่จะถึงนี้ แล้วข้างในเนี่ยมันก็จะได้อะไรมากมายเลยนะ ซึ่งรายละเอียดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพนจะไล่เรียงค่อยๆ อ่านไปทีละบรรทัดพร้อมไปกับเพื่อนๆนะครับผม โอเคมาก็นี้เนาะ ก็มาที่ส่วนสำคัญกันเลยดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยถ้าเกิดเปิดมาแล้วจะได้อะไรบ้าง คือกล่องทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด 25,000 กล่องนะครับ แล้วข้างในเนี่ยมันก็บรรจุอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะได้อะไร โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าหลังจากเปิดกล่องแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับอ่ะเริ่มแรกเพนไฮไลท์ที่สีฟ้านะครับจะเป็น NFT Music นะ ทั้งหมดที่จะได้เนี่ยเป็นจำนวน 5 track เลยก็คือหัวข้อนี้ หัวข้อนี้ แล้วก็หัวข้อนี้นะครับที่เป็นสีฟ้านะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเพลงหมดเลย ก็คือมาเริ่มที่อันแรกนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น track หลักเลยนะครับที่จะได้หลังจากเปิดกล่องนะ คือตอนแรกเนี่ยหลาย ๆ คนเขาก็คิดว่ามีแค่อันนี้อันเดียวนี่แหละที่จะได้แล้วที่เหลือทั้งหมดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 อันนี้เนี่ยไม่คิดว่าจะได้นะครับ อันนี้เขาเพิ่งมาแจ้งวันนี้เลยนะ Gala Music เพิ่งแจ้งนะอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะได้เพลงในอัลบั้ม Back on Death Row นะครับจำนวน1 track นะครับจากทั้งหมด 18 track ก็คือเราอ่ะจะไม่สามารถรู้เลยว่าเราจะได้เพลงอะไรจากทั้งหมด 18 เพลงนี้นะ ก็คือมันจะเป็นการสุ่ม หลังจากเปิดกล่องเท่านั้นเราถึงจะรู้ได้ว่าเราได้เพลงอะไร โอเค อันนี้ก็เป็นอันหลักที่เราจะได้นะครับ แล้วอันนี้นะครับต่อมานะครับเราจะได้เพลงอีกจำนวน 3 track เป็น bonus track นะครับที่ Snoop Dogg เนี่ยทำร่วมกับ Gala Music เป็นแบบ Exclusive Track อะไรแบบนี้เลยนะ หาจากที่ไหนไม่ได้เลยเป็น Exclusive สำหรับของ Gala Music เท่านั้นเลย แล้วก็หัวข้อที่ 3 อันนี้นะครับสำหรับ NFT Music ก็จะได้เป็นเพลง NFT Music อีกอันนึงนะครับที่ชื่อว่า Stash Box นะครับเป็น Exclusive Track อีกเช่นเคยของ Snoop Dogg ก็คือเนี่ยอย่างที่เพนบอกนะสำหรับ Track NFT เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 5 เพลงใช่ไหมครับก็คือหัวข้อแรกเนี่ยเราจะได้ 1 เพลง อันนี้ได้ 3 เพลงนะครับแล้วอันนี้ได้อีก 1 เพลงนะครับทั้งหมดเนี่ยก็รวมเป็น1บวก3บวก1นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ได้ 5 track แน่ๆละ ถ้าเกิดหลังจากเปิดกล่องวันที่ 14 มีนาคมปุ๊บเนี่ยก็จะได้แน่นอน 5 track อ่ะแล้วก็มาหมวดที่ 2 นะครับ ที่เป็นไฮไลท์เป็นสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็มี Whitelist Token นะครับของ Snoop Dogg นะ ชื่อว่า Welcome to Death Row ก็เหมือนเป็นตั๋วที่มีสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างนะ ถ้าเรามีตั๋วนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะได้โอกาสในการซื้อไอเทมอะไรในอนาคตเป็นคนแรกๆอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Snoop X Aoki Token นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันก็คือ Snoop Dogg นะครับ X กับ Steve Aoki นะครับ Steve Aoki เนี่ยก็เป็นศิลปินชื่อดังอีกท่านนะครับ ที่มาร่วมทำ NFT Music กับ Gala Music นะครับ แล้ววันนี้เขาก็ X กับ Snoop Dogg ใช่ไหมก็เป็นแบบ 2 แนวเพลงเลยนะครับ ก็คือ rapper ของ Snoop Dogg แล้วก็ Steve Aoki ก็เป็นแบบ EDM เนาะเป็น Electronic Music แหมมี X กันแบบนี้ก็แบบกาวพอสมควรเลยนะ มา X กันใน Gala Music อะไรแบบนี้นะครับ แล้วไอ้โทเค็นตัวนี้เนี่ยก็เป็น NFT ที่อนาคตสามารถเอามาแลกอะไรบางอย่างได้ด้วยนะครับอ่ะในหมวดสีม่วงอันสุดท้ายนะครับ ก็เป็น Stash Box นะครับที่ถูกเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอามาเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ก็เหมือนแบบพอเปิดแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องเปล่าๆนะทำอะไรไม่ได้ แต่ก็แบบอนาคตก็ไม่รู้นะ อาจจะทำอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่กล่องเปล่าๆกล่องที่เปิดไปแล้วอะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็มาหมวดสุดท้ายนะครับสีเขียวที่เพนไฮไลท์เนี่ยอันนี้แหละสำคัญที่สุดเลยสำหรับในส่วนสีเขียวเนี่ยที่เพนบอกว่ามันมีมูลค่าหลักล้านบาทเลยนะ ถ้าเราเปิดสุ่มแล้วได้ของดีๆเนี่ยก็คือกล่องทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 25,000 กล่องใช่ไหมครับแล้วทุกคนเนี่ยจะได้นะจะได้การสุ่มอะไรบางอย่างเป็นอย่างแน่นอนนะครับโดยที่ 25,000 กล่องเนี่ยจะแบ่งเป็น 10,000 กล่องเนี่ยจะได้ NFT track ของ Snoop Dogg X กับ Spider Tank นะครับมันเป็น NFT Music ที่เอาไว้เปิดในเกม Spider Tank นะแล้วก็จะสามารถ Listen to Earn ได้ในอนาคตด้วยนะครับเวลาเราเอามาจับคู่กับ Gala Music Node อะไรแบบนี้นะแล้วอีก 15,000 ชิ้นต่อไปที่เราจะได้เนี่ยเป็น Gala Game NFT นะทุกคน ซึ่งในนี้เนี่ยมันรวมอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะ ที่เป็นไอเทมในเกมของ Gala นะครับ เดี๋ยวเพนพาไปดูตรงนี้นะ ก็คือแบบ Rarity ที่เราได้เนี่ยมันมีตั้งแต่ Common นะ จนไปถึง Ancient เลยนะครับ เดี๋ยวเพนแอบให้ดูนิดนึงนะ คือไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันเด็ดมากเลย อันนี้นะ คือของทั้งหมดอะที่เรามีโอกาสได้เลย ส่วนที่เด็ดที่สุดเนี่ยเพนคิดว่าเป็นอันนี้เลยนะทุกคน ก็คือในเกม The Walking Dead Empire นะครับ เราเนี่ยมีโอกาส drop land ของเกม The Walking Dead ด้วยนะครับ เป็นระดับ Ancient เลยนะทุกคน และเนี่ยเดี๋ยวเพนพาไปดูราคานะ นี่นะครับตัวนี้นะครับทุกคนระดับ Ancient เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคนขายอยู่ที่ 70 Ethereum นะครับ หรือเป็นเงินไทยเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านบาทเลยนะทุกคนก็คือมีโอกาส drop ตัวนี้เลยนะครับ เป็น land ของ The Walking Dead นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย drop เพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันก็มีตัว rare ๆหลายตัวเลยนะ เป็นแบบ Ancient Legendary อะไรทั้งนั้นเลยอะอย่างเกม Mirandus เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเอลเนี่ยนะ ก็เป็นระดับ Ancient เหมือนกันนะ ก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับ คือแบบถ้าได้นี่เพนว่ากรี๊ดมากๆเลยนะอ่ะที่เพนพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ สีเขียวตรงนี้นะก็คือหัวข้อนี้นะครับ อันนี้เนาะหัวข้อนี้ก็คือเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ได้ 1 อย่าง 3 อย่าง 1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  อย่าง รวมทั้งหมดนี้เนี่ยสิริรวมแล้วนะ หลังจากเปิดกล่องนี้ไปนะครับ ทุกคนก็จะได้ NFT มาทั้งหมด 9 ชิ้นเลยนะ โอ้โห เยอะมากๆเลยแบบซื้อ 1 อันเนี่ยได้ถึง 9 เลยนะฮะ อันนี้นะครับเขาก็บอกว่าจะสามารถเปิดได้เมื่อไหร่ก็วันที่ 14 เดือน 3 นะครับ ก็คือเดือนมีนาคมนี้อีกประมาณ 1 อาทิตย์นิดๆนะครับผม แล้วก็รอบนี้ที่เขากลับมาขายนะ ก็จะขายราคาเป็น tier แล้วนะ ก็คือรอบนี้เนี่ยนับว่าเป็น tier แรกนะครับ โดยราคา tier แรกเนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 ดอลลาร์นะครับอ่ะอย่างถ้าเกิดเราเข้ามาใน store นี้นะครับนี่นะ 26,000 กาล่านะครับ หรือเทียบเป็นเงิน US ดอลลาร์เนี่ยก็คือ 6,000 US ดอลลาร์นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเหลือ 926 ชิ้นนะครับ คือถ้าเกิดเนี่ยมันขายครบ 1,000 ชิ้นปุ๊บ ราคาก็จะขยับเพิ่มอีก 250 US ดอลลาร์นะครับ ก็จะกลายเป็น 6,250 US ดอลลาร์เนาะ ราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบ 25,000 ชิ้น จน Stash Box เนี่ยขายหมดนะครับ ก็คือแบบอารมณ์แบบ Founder Node เลยนะ ก็คือมีแต่ราคาขึ้นไม่มีราคาลงนะ คือตัวกาล่าเองเนี่ยเขาก็ขายแบบนี้อยู่แล้วนะ ขายเป็น tier แล้วราคาขึ้นทุก tier ไม่เคยขายราคาถูกลงนะครับอ่ะตัวของแถมนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นตารางทั้งหมดเลยนะ ที่เพนเปิดให้ดูในตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยสีเขียวตรงนี้นะครับ ที่เราจะได้จากการเปิดกล่องหลังจากวันที่ 14 นี้นะ ก็คือเนี่ยเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเพนแปะเว็บไซต์นี้ไว้ที่ลิงก์ที่ description ใน YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะ คือเขาก็จะบอกว่าจะสามารถ drop อะไรได้บ้าง แล้วก็จำนวนการ drop เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้มาคำนวณไงว่าเรามีโอกาสลุ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Snoop XST ก็คือเป็น X Spider Tank นะครับ อย่างที่เพนบอกไปตอนต้นนะ ก็เป็น Gala Music นะครับpart เนี่ยก็จะเป็น part ของ Track NFT นะครับ ส่วนล่างนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเกมของเครือ Gala Game ทั้งหมดเลย ก็เริ่มที่เกม Legacy นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยโหก็ drop land นะ แล้วก็ Mirandus นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกตัวละครต่างๆนะครับ แล้วก็ Spider Tank Spider Tank เนี่ยก็มี drop ทาง Weapon แล้วก็ Body เลยนะครับ อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Weapon Body เต็มไปหมด ก็อย่างถ้าเลื่อนลงมาล่างๆก็จะยิ่ง rare ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นแบบระดับ Legendary เลยนะ drop ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เป็นหลัก 10 หลักหน่วยไปอ่ะเกม Town Star ก็มี drop เยอะเหมือนกัน ก็มี Legendary เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเกม Town Star โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ The Walking Dead Empire เนี่ย ที่เพนว่าแพงที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะ ที่เพนเปิดให้ดูเมื่อกี้เนาะ เป็น rare ระดับ Ancient นะครับ drop เพียงแค่ 5 อัน เท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ถ้าเกิด drop ได้ก็ตกอยู่ที่ 70 Ethereum เลยนะครับ ตอนนี้ที่เขาขายกันเนาะเยอะมากๆเลย ถ้าเปิดได้เนี่ย ลองกรี๊ดลั่นบ้านแน่เพนบอกเลย ก็เอาจริงนะสำหรับตัว Stash Box เนี่ยเพนก็ถือว่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่า Snoop Dogg เนี่ยเป็นศิลปินคนแรก ๆ เลยที่มาร่วมงานกับ Gala Music นะครับ แล้วก็ปล่อยตัวนี้ออกมา Snoop Stash Box นะครับ มีจำนวน 25,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยในการขายมันก็ยังไม่หมดเลยทีเดียวใช่ไหมมันก็ยังเหลืออยู่ประมาณนึงก็คือเหลือเยอะพอสมควรเลย ก็อย่างที่เพนบอกเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาจะแจกแค่บรรทัดแรกบรรทัดนี้บรรทัดเดียวนะครับ ก็คือเป็น track ปกติเนี่ยเป็น standard track นะครับ1 track จากจำนวน 18 track นะครับจากอัลบั้ม Back on Death Row นะ คนก็แบบยังไม่ค่อยรู้ว่าจะทำอะไรได้ หรือไม่ได้อะไรยังไงใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เพนบอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือโหปล่อยออกมาอีกเยอะมากๆเลยนะครับว่าหลังจากเปิดเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ก็ต้องมาลุ้นกันไปนะครับโอกาสได้เนี่ยเยอะมากๆเลย จากตารางนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปคิดคำนวณแล้วก็ลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม และเช่นเคย คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน สุดท้ายเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหากเพนพูดตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยครับ เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับผม